สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อมาพบกับรายการอีสานพาเลาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าววีสิพาพี่น้องมาเลาะวัดป่าวังน้ำเย็น โบสถ์ไม้ตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก มื้อนี้รายการอีสานพาเลาะสิพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนมาทำความรู้จักวัดป่าวังน้ำเย็นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคาม
วัดหม้องนี้
พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยได้ทนุบำรุงพัฒนาวัดให้มีความสวยงามสการตาด้วยศิลปะ
พระ หม้องนี้
ศิลปะงานไม้ที่หาชมได้ยาก พร้อมทั้งมีไฮไลท์หลักคือพระอุโบสถไม้ตะเคียนทองทั้งหลัง มีความใหญ่โตที่สุดในโลก สร้างจากไม้ตะเคียนทองแท้ทั้งหลัง พร้อมเสาตะเคียนทองขนาดใหญ่ สามสิบสอง ต้น โดยด้านในพระอุโบสถได้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปกแกะสลักด้วยไม้สักทองทั้งองค์ มีความวิจิตรงดงามอีหลีครับ นอกจากนั้นภายในวัดยังมีปราสาทสามฤดูที่สร้างจากไม้เบิดทั้งหลัง เป็นที่ประดิษฐานพระแม่ธรณีและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไว้ข้างในอีกด้วยครับ ถ้าผู้ใดได้เข้าไปในปราสาทในสามหลังนี้แล้ว ต้องรู้สึกว่ามีมนต์ขลังอย่างแน่นอนครับ และทั้งเบิดนี้คือความยิ่งใหญ่อลังการของวัดป่าวังน้ำเย็น ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แหน่เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใน อี พี หน้าเด้อพี่น้องว่าเฮาสิไปเลาะหม้องใด บ๊ายบาย